นี่เดี๋ยวผมจะมาใช้ลูกกระตาหาเงินกันนะครับผม ดูเนี้ว่ามันจะได้อะไรมามั่งหรือไม่ได้เลยเลยครับ ครับ ก็ยังขายได้แค่เลนเดียวเหมือนเดิมนะครับผมเทศกิจก็ยังไม่ให้ขายนะ นี่เขาครับ อืมของเก่าของมือสองครับ กระโปรงกระพระนะครับผม ครับเก่า
จะได้เจ๊ไปนะ เดี๋ยวค้าขายหยิบไม่ทันเลยมือ
ยาวๆไปเลยนะครับ
เรียก
<laughs> เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปเก่าๆนะครับ พระเขี่ยกอง
บอกให้ไปโรงพยาบาลเลยแกไปคลินิกคลินิกก็ ให้ยามากินแค่นั้นเอง
หนังสือเก่าๆนะ ครับวันนี้ผมได้มาสองรายการนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับรุ่นใหญ่นี่ครับเนื้อเงินนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญมหายันหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม ด้านหลังครับครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผมว่าได้มาเท่าไหร่นะครับอันนี้ได้มาหนึ่งใบเทานะครับคุ้มมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับที่รับชม